ใช่ อุ๊ย สวัสดีค่ะ โอ้โฮ ยังมีคนมาอีกเหรอ <chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะ สวัสดีครับ Hi Hi อุ๊ย สวัสดีค่ะ อันนี้ อุ๊ย อันนี้เป็นคนแรก อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้โฮ ยังมากันอยู่เหรอเนี่ย <chuckles> อื้อฮือ ดึกขนาดนี้ <chuckles> ดีค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ โอ้โฮ ทุกคนจะปีใหม่แล้วอีกไม่กี่นาที <chuckles> โอ้ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเนี่ย หลับไปสิบกว่ารอบแล้ว โอ้ย หลับสิบกว่ารอบแล้ว อะไรเนี่ย พี่อะไรเวลานี้ ใช่แล้ว พี่มาเคาน์ดาวน์กับน้องๆ เสียงก็อาจจะดูง่วงหน่อย <chuckles> อาจจะไม่หน่อย ให้กดเข้ามาดูเลย พอเห็นแจ้งเตือน อุ๊ย จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ ว่าไงนะ อุ๊ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาไลฟ์ข้ามปีครั้งแรกนะ <chuckles> เออ มันเกือบจะหลับแล้ว <chuckles> โคตรจะง่วง พี่ก็ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ห้าทุ่มสา ห้าสิบสามนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นไลฟ์สดครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ หนึ่งสองสาม เลขค่อนข้างสวย <chuckles> หลับหลับตื่นตื่น โอ้โห <chuckles> ตื่นตื่น ไหวไหมคุณ คุณอีวาน <chuckles> ไหวหรือเปล่า นะ ไม่ ไม่เปิดเพลงเพราะเดี๋ยวทุกคนหลับก่อน เพลงมันง่วงเกิน นอนหลับ <chuckles> ทำไมอะ เสียงพลุเหรอ เสียงพี่จะง่วงหน่อยนะ <chuckles> อาจจะ อาจจะไม่ อาจจะไม่ อาจจะ คือง่วงเลยแหละ <chuckles> นี่มาดูเวลากันดีกว่า โอ้ย เสียงโคตรจะง่วง <chuckles> ทำไมทุกคนง่วงอ่ะ ผมไม่เห็นง่วงเลย โอ้โห จริงเหรอ ไม่ง่วงเลยเหรอ ไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทำอะไรมา อ่ามีตัวจับเวลาอยู่ นี่ จะเป็นนาฬิกานับเวลาป่ะ เราก็ขึ้นมาทำแล้วนะ นี่พี่ก็หาทำเนาะชีวิต <laughs> เออ คิดอะไรไม่รู้มาไลฟ์ตอนนี้ คิดพี่เรนอีกแล้ว มีคนคนใครกล <laughs> ใครกล นี่เรียบร้อย นี่คือเวลาข้างบนนะคะ เฮ้เฮ้ อ้าวไปไหนแล้ว อยู่นี่อ่ะยี่ ก็ใครที่เข้าแล้วก็สามารถเคาะจอกับสองทีกำลังใจให้ได้นะคะ จะได้รู้ว่ายังไม่หลับกัน <laughs> ผมยังดีดอยู่เลย พี่แล้วพ่อพี่พ่อแม่พี่ไม่ว่าเหรอ ไม่ว่า พ่อแม่พี่ยังมาดูไลฟ์พี่อยู่เลยน้องเอ๋ย <laughs> นี่พูดจริงนะเนี่ย <laughs> กดแล้วขอบคุณค่ะว่าไงนะ เสียงคุณคุณหอมคือง่วงมาก ใช่แล้วง่วงมาก โคตรจะง่วง พยายามทำเสียงไม่ให้ง่วงอะนะ แต่มันไปเอง <laughs> มันไปเองเลยอะเคาะแล้วขอบคุณค่ะว่าไงนะคุณอีวาน อุ้ยเอ้ยสวัสดีคุณมนแคทด้วยนะ สวัสดีครับคุณต้นหอม เอ้ยสวัสดีครับพี่ต้นหอมยังไม่นอนอีกเหรอครับ ใช่แล้ว คุณมนแคทยังไม่นอนเหรอ <laughs> ยังไม่นอนอีกเหรอ มาเรามาวาด Happy New Year กันดีกว่า โอ้ย ไม่โฟกัสซะด้วย โอเค โฟกัสแล้ว Happy New Year กันดีกว่า เอาแบบคำเดียวเด่นๆ แค่คำเดียวก็พอ ผมเด้งออกมาจากเตียงตอนได้ยินเสียงแจ้งเตือนไลฟ์โอ้เนี่ยไลฟ์สดปลุกคน ผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วครับ โอโอเคครับผม แสดงว่าเวลาอะไรนะ แสดงว่าถ้าเวลา เอ้ยหายไปแล้ว แสดงว่าถ้าเวลาเขาดาวนี่ชิวๆใช่ไหมล่ะเนี่ย <laughs> นี่ไง โอ้ยกล้องกล้องก็สุดแสนจะเบื่อ โอ้ยมันเบลอจัง อันนี้อาจจะอ่านบ้างไม่ค่อยอ่านบ้างอะ <laughs> มองบ้างไม่ค่อยมองบ้าง ค่อนข้างง่วง โอ้ลายมือ <laughs> สวัสดีสวัสดีทั้ง ยี่สิบห้า คนที่ยังไม่หลับกันด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก <laughs> ไม่หลับกัน ปีนิวเยียเอาตัวหนังสือหาย เอ้ย นี่หายไปแล้ว หายไปไหนเนี่ย นี่ไง โอ้โหทุกคนเขาจุดพลุกันระหง่ำเลยอะ <laughs> จุดกันเต็มเลย เห็นมันขึ้นแจ้งเตือนว่าพี่ไลฟ์ผม ก็เลยเด้งทะลุจากหน้าต่างเจ็บก็เลยเอา <laughs> ขอโทษไลฟ์ไลฟ์พี่ ไลฟ์พี่อันตรายหรือเปล่า <laughs> สามนาทีใช่แล้วสามนาทีทุกคนสองนาทีแล้ว เฮ้ยเขาดาวที่ตื่นเต้นมากรำคาญพลุ <laughs> ทำไม โอ้ย เฮ้ย พี่เขียนผิดนี่นะพี่เบอร์ขอโทษ H A P P Y เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย H Y Y P เหรอ โอ้ไม่มีใครเตือนพี่เลย <laughs> เอ้าพี่เบอร์เนี่ยทุกคน พูดตามตรงพี่เบอร์มาก โอ้ย <laughs> เอ้ย ไม่มีใครเตือนเลยอ่ะพี่เบอร์ <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตกแต่งทีละกัน ผมก็สงสัยทำไมแปลกๆ เออพี่ก็สงสัยเหมือนกัน ก็สงสัยทำไมมันดูแปลกๆเนาะ เออแล้วก็แปลกจริงด้วยนะ <laughs> ประเด็นผิดจริง เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่งให้ดูที ตอนนี้นอน ตอนนี้ดึกแล้วนะพี่ ใช่แล้ว ตอนนี้ดึกแล้ว โคตรจะดึกเลยทุกคน เฮ้ยหนึ่งนาทีทุกคน หนึ่งนาทีแล้ว เราก็จะได้ไปนอนกันแล้วทุกคนอีกหนึ่งนาที พี่มาแป๊บเดียวนะ <laughs> ดูจากสภาพเสียงพี่แล้วก็น่าจะได้แค่แป๊บเดียว จริงๆ นิว เคพี่จะพยายามไม่เบลอ อีกหนึ่งนาทีทุกคนจะเที่ยงคืนแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเขาจุดพลุกันใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห พลุกันบึงบึงเลย Happy New Year นะคะทุกคน เอ้ย อีกหนึ่งนาทีนะคะ จะเริ่มปีใหม่แล้วนะ โอ้สนั่นเลยพลุ เยีย E A R ท่องมาอย่างดีคำนี้ อุ้ยหายไปไหน เพิ่งหายดิ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปห้าสิบห้าคนห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบเที่ยงคืนแล้วทุกคน เฮ้ย สองพันยี่สิบหกแล้วนะคะ อุ้ยตื่นเต้นไหมทุกคน ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเลยใช่ไหมล่ะ อุ้ยสองพันยี่สิบหกแล้วนะคะ โอ้ปีใหม่แล้ว เย้ โอ้ยเขาดาว เฮ้ยอยากร้องไห้ทำไม <laughs> ยิ่งร้องไห้กัน เย้ปีใหม่แล้วนะคะ เสียงยังกับคนป่วย <laughs> โอ้ยไม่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 ป่วยไม่ป่วย ไม่ป่วย แต่แค่ แค่ง่วงนอน เฮ้ยทุกคนอยากดูพลุกันไหม เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะว่ามันเห็นหรือเปล่า อยากให้ดูพลุนะทุกคน อยากให้ดูพลุนะ แต่ว่า มันไม่เห็นพลุเลยอะ <laughs> เย้ปีใหม่แล้ว ใช่ปีใหม่แล้วทุกคน เย้ Happy New Year นะคะ เย้ปีใหม่แล้วเร็วมาก ปีใหม่แล้ว นะคะ โอ๊ย อันนี้เขียนผิดนิดนึง ไม่เป็นไร แก้ได้ ปีใหม่แล้ว ใช่แล้ว ปีใหม่แล้วนะคะ Happy New Year Happy New Year ค่ะ ตอน ตอนนี้เสียงยังกับระเบิดใช่แล้ว เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าทุกคนจะเห็นพลุหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน แต่ก็ไม่น่าจะเห็นนะคะ พี่คิดว่า เพราะเขาไม่ได้จุด โอ๊ยมันดังเกินอะ เขาไม่ได้จุดฝั่งบ้านเท่าไหร่ เราปิดหน้าต่างกันดีกว่า น่ากลัว <laughs> น่ากลัว ปีใหม่แล้วจุดพลุใช่แล้ว ปีใหม่แล้วจุดพลุ โอ้โห จุดกันระงมเลย <laughs> จุดกันแบบ อื้อหือ นั่นนั้น เฮ้ Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ เอ้ เอ้ ปีที่ดีนะคะ สุขสันต์ สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นี้นะ นี่อะไรที่เคยทำพลาดไปก็แก้ได้แล้ว ปีใหม่ ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว ข้างบ้านผมเปิดเพลงชาติพี่ โอ้โห เปิดเพลงชาติเลยเหรอ <laughs> เสียงดังเกิน ใช่ เสียงดังมาก พลุดังมาก ช่วยด้วยครับ ข้างบ้านผมเปิดหมอลำ <laughs> หมอลำ <laughs> โอ้ย เปิดหมอลำไปแล้ว <laughs> ไป เอ๊ สองพันยี่สิบหกแล้วนะคะ Happy New Year เด้อทุกคน <laughs> ไหนดูสิ ไหนนะ ทุกคน หนึ่ง เว้ย เว้ย <laughs> นะ หนึ่งทับ หนึ่งทับ หกเก้าเนาะ หกเก้าแล้ว สองศูนย์สองหก โอเค เรียบร้อยทุกคน ขอบคุณที่อยู่กันมาถึงตอนนี้นะคะ ไม่นะ ก็เริ่มปีใหม่แล้วนะคะ ก็ครบรอบหนึ่ง ครบรอบกี่ปีแล้วอะ เหมือนจะสามสี่ปีแล้วเนาะ ครบรอบปีที่สี่ไหมทุกคน หรือว่าปีที่ ปีที่สามหรือเปล่า น่าจะครบรอบปีที่สามนะคะ กับการทำช่องนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ น่าจะปีที่สี่หรือเปล่า <laughs> สามหรือสี่ไม่รู้ สักสามหรือสี่นี่แหละ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะ ขอบคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ มากเลย <laughs> ยืนเคารพธงชาติตอนเที่ยงคืนโหดมากค่ะ โอ้โห สุดยอดครับน้อง สุดยอด <laughs> คนไทยแท้ <laughs> เย้ ข้างบ้านเหมือนมีสนามรบพลุกันเลยค่ะ อะไรอะ จุดเต็มไปหมด โอ้โห เขาน่าจะจุดพลุแข่งกันไหม <laughs> จุดแข่งกัน มีใครโหดสุด เฮ้ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้พี่มีความสุข ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้น้องๆมีความสุขเหมือนกันนะคะ พอปีใหม่แล้วนะ เย้ ปีใหม่แล้ว โอ้ เร็วมากเลยอะ เสียงเหมือนแบบ เหมือนพี่เพิ่งฉลอง สองพันยี่สิบแปด เอ้ย ใช่ สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบห้า ไปเอง เหมือนเพิ่งสองห้า เหมือนเพิ่งสองห้าหกแปดเองอะ อืม สองห้าหกเก้าทุกคน เฮ้ ขอบคุณมากนะคะ ก็ฝันดีนะทุกคน ไปนอนกันได้แล้ว <laughs> เออรักพี่พี่ รักพี่รักพี่ดูช่องพี่ทุกวันอุ้ยขอบคุณค่ะมากเลยนะอุ๊ยรักน้องเหมือนกันนะ รักเหมือนกันรักเหมือนกันขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะทุกคนนี่ก็ มากเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันบ่ายสองนะ <laughs> พรุ่งนี้บ่ายสองเหมือนเดิมนะคะ โอเค อ๋อขอบคุณทุกคนด้วยนะคะมาดูวันนี้นะ เย้ <laughs> เย้ happy Happy New Year เด้อ Happy New Year ขอให้เจอสิ่งดีนะ <laughs> ขอตัวไปก่อนนะคะกลัวเกิดอาการไบโพล่าเอา <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายฝันดีนะคะ โอเคฝันดีทุกคนด้วยนะคะ เย้เที่ยงคืนแล้ว บาย นอนก็ได้แล้วทุกคน <laughs> โอเค โอ้โหค่อนข้างจะง่วงนอนนะคะ ไลฟ์เสร็จพี่นอนเลยบอกเลย โคตรจะง่วงเดี๋ยวคลิปปีใหม่นะจะพรุ่งนี้นะ เออ ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้แหละ เพราะพรุ่งนี้ละ <laughs> พฤหัสแล้วทุกคนเนี่ยตอนเนี้ย วันพฤหัสแล้ว นี่ พฤหัสบดีแล้วทุกคน เย้ หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบหกนะคะ โอเค ฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะ Good night ทุกคน Good Good night Good night Good year นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้มาเจอกันพรุ่งนี้บ่ายสองแล้วกันนะ <laughs> จุ๊บจุ๊บอุ๊ยจุ๊บจุ๊บเหมือนกันค่ะรักเหมือนกัน รักมาก รักมากนะคะ ขอบคุณสำหรับ สามหมื่นเก้าพัน ผู้ติดตามนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะ โอเค วันที่หกแล้ว บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วจุ๊บจุ๊บอุ้ย ขอบคุณนะคะ ดีครับผม โอ้ยพี่พี่จะไปแล้วครับผม <laughs> ไปนะขอบคุณสำหรับสิบหกไลค์ด้วยนะคะ โอ้ย ยังมาดูกันอยู่นะเนี่ย <laughs> พี่นึกว่าจะไม่มีใครมาดูแล้ว <laughs> บ๊ายค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนเลย บ๊ายบาย ไปนอนแล้วทุกคน <laughs> เสียงพี่เหมือนคนไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่เนาะ บ๊ายค่ะ บ๊ายบาย แล้วทุกคนนะเทระเบิดแน่นอน บ๊ายบายค่ะ